สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำในหัวข้อที่ว่าคนที่จะเข้ามาคบเป็นแฟนในเร็วๆนี้นะคะคำว่าเร็วๆนี้เอาซะว่าไม่เกิน1ปีละกัน แต่เดี๋ยวเราจะต้องไปดูกันก่อนนะว่าเอ้ยแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าว่าภายใน1ปีเราจะได้สละโสดมีแฟนนะคะ ก็เป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนพลังงานสามารถสลับข้างกันได้ อย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุด 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่า พลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ เอาล่ะชาวธาตุน้ำคนไหนที่รักกันชอบกันอยากจะสนับสนุนอุดหนุนหมอออมแล้วก็นะคะ ใต้คลิปนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์สายมูของออมอยู่ หรือนะคะจะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้นะคะ หรือจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของออมก็ได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนหมอออมนะคะ เอาละชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่าน เข้าเรื่องเลยนะคะว่า คนที่จะเข้ามาคบเป็นแฟนกับชาวธาตุน้ำในเร็วๆนี้เขาเป็นใครนะคะ คนที่จะเข้ามาคบ กับชาวธาตุน้ำเป็นแฟนในเร็วๆนี้เขาเป็นใครไพ่มีขึ้นมาเป็นชาววันพฤหัสธนูหรือมีนนะคะแล้วก็ชาวกรกฎหรือวันจันทร์นะคะ คนที่จะเข้ามา เป็นใคร คนคนนี้ ตามเกณฑ์ชะตาตามกฎแรงดึงดูดหรือจักรวาลยังไงยังไงคุณก็จะต้องได้เจอนะคะ เป็นคนละเอียดหยุมหยิมนะคะ จับผิด เก่งเซนส์ดีมากนะคะแล้วก็มีความเป็นเพื่อนมีความเป็นกัลยาณมิตรมีความเป็นมิตรภาพสูงนะคะหรือว่าอาจจะเป็นรักต่างวัยนิสัยต่างจากคุณอายุต่างจากคุณแบบหลัก10 ปีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนคนนี้ อาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านออดิตตรวจสอบ นะคะทำงานเกี่ยวกับโหราศาสตร์ หรือว่างานที่ต้องใช้เซนส์นะคะ งานเกี่ยวกับศาสนา งานเกี่ยวกับเบื้องหลังความสวยความงามก็ได้นะคะ งานเกี่ยวกับปรัชญาต่างๆนะคะ หนังสือ นะคะ เขียนหนังสือ นวนิยายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ งานที่จะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำงานในวัดในโบสถ์นี้ก็ได้นะคะทำงานในวัดในโบสถ์ อย่างที่บอกเบื้องหลังก็ได้นะคะเบื้องหลังกองละครนู่นนี่นั่นก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะทำงานขายดอกไม้ขายน้ำขายอาหารเสริมนะคะ ขายผัก ขายผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก นะคะ อาจจะมีมากกว่านี้นะคะ <laughs> อาจจะไม่สามารถพูดได้ทั้งหมด ขายของราคาส่ง ขายส่งนะคะ ขายของตามตลาดนัดก็ได้ตามตลาดนัดนะคะ เอาว่าคนคนนี้เขาดูเป็นคนนิ่งๆเรียบๆนะคะ แต่แอบเฮียบเนียบจับผิด detail เยอะใช้ sense เก่งอยู่พอสมควร นะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วเอามองว่าเขาเป็นคนใจดีนะคะ แต่ว่าหลายๆครั้งอ่ะไอความ sense ดีหรือความเฮียบเนียบของเขาเนี่ย มันก็ทำให้เขาขัดแย้งกับผู้คนได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่เขามักจะเป็นฝ่ายสามารถที่จะไปง้อคืนดีหรือผูกมิตรได้ นะคะ แสดงว่าเขาเองก็มีเป็นคนโลเลสองจิตสองใจ หรือว่าเป็นคนมักจะสับสนใจตีกับตัวเองได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากอาจจะละเอียดหยุมหยิม detail เยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่า sense ดีเกินจนกระทั่งแบบจะทำอะไรแต่ละทีก็กลายเป็นแบบทะเลาะกับตัวเองแล้วนะคะ หรือว่าไอ้ด้านที่เขาเป็นตรงเนี้ยทำให้ไปทะเลาะกับคนอื่นก็ได้ นะคะ แต่ภาพรวมเอาว่าเขาเป็นคนแบบเป็นคนน่ารัก นะคะ เป็นเพื่อนที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีได้อันนี้แน่นอนนะ แต่ตัวเขาเองก็จะมีพลังงานในเชิงแบบผีเข้าผีออกได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนแบบสับสนในตัวเองมีเหมือนกัน เอาล่ะขอดูหน่อยค่ะว่า จะได้เจอกันยังไงค่ะ ชาวธาตุน้ำกับคนที่จะเข้ามาคบเป็นแฟนในเร็วๆนี้จะได้เจอกันยังไงคะ จะได้เจอกันยังไง มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมขึ้นมานะ มีชาวธนูนะคะ จะได้เจอกันยังไง อาจจะเป็นการเจอกันของการเป็น partner นะคะ การเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกัน การมาดิวตกลงทำข้อตกลงหรืออะไรกันบางอย่าง นะคะ บางทีได้เจอกันโดยที่จะต้องมาไกล่เกลี่ยกันในด้านของเอกสารกฎหมาย นะคะ เช่น ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องไปขึ้นโรงพัก ต้องไปในสถานที่ราชการต้องไป อะไรอ่ะ สมมตินะไปเกณฑ์ทหารแล้วเจอกันงี้ก็ได้นะ หรือ ไปขึ้นโรงขึ้นศาลไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับราชการคนมีสีคนในเครื่องแบบนะคะ หรือในโรงงานนะคะในโรงงานเครื่องจักรกลต่างๆก็ได้นะคะ ออมมองว่าการเจอกัน มันจะรู้สึกแบบ มันจะรู้สึกได้ถึงความตรงไปตรงมาทั้งคู่จะรู้สึกได้ว่าคุยกันแล้วเหมือนใจตรงกันบางอย่างนะคะ เวลาที่พวกคุณเจอกันนะมันจะรู้สึกแบบสถานที่ที่เจอกันอะไรต่างๆพอเจอกันแล้วจะรู้สึกว่าเอ้ยคุยกันถูกคออะไรอย่างนี้นะ เจอกันในขณะที่ แบบสมมุตินะ คนนึงไปหย่า ไปอำเภอแล้วเจอกันอย่างนี้ก็ได้นะคะเช่นยังไงอะแบบไม่ได้รู้จักกัน ไปหย่ากับแฟนพอดีแล้วไปเจออย่างนี้ก็ได้นะคะ จังหวะที่เจอออมว่าเป็นไปได้เหมือนกันว่าเป็นจังหวะที่แบบ ยังไม่ได้โสดเป็นไปได้นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่ได้โสดเต็มที่ แต่ว่าก็มีการไปทำให้โสดค่ะนะคะ ตอนที่เจอกันเป็นไปได้ว่ายังไม่โสดแต่ว่า หลังจากนั้นน่ะจะมีการทำให้ตัวเองโสดนะคะ สถานที่เจอเป็นตามแบบ เทือกสวนไร่นาออร์แกนิก โฮมสเตย์รีสอร์ท อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไปเจอกันในสถานที่ drink ดื่มก็ได้ค่ะไป drink ไปดื่มนะคะเราเจอกันก็ได้ สมมตินะไปนั่งเปลี่ยวๆต่างคนต่างโสดไปนั่ง นะเสร็จแล้วก็มาคนเดียวเหรอคะมาคนเดียวเหรอครับอะไรเงี้ยนะชนแก้ว <laughs> อะไรอย่างงี้นะคะก็เป็นไปได้แล้วแค่นี้พอ ทีนี้เรามาดูนิดนึงนะคะว่า คนคนนี้ชาวธาตุลมเคยเจอแล้วเอ้ยชาวธาตุน้ำเคยเจอคนคนนี้แล้วหรือยังคะคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนกับชาวธาตุน้ำในเร็วๆนี้ชาวธาตุน้ำได้เจอกับคนคนนี้แล้วหรือยัง ชาวธาตุน้ำได้เจอคนคนนี้แล้วหรือยัง มีไพ่คิงดาบ มีไพ่คู่ขึ้นหนึ่งตำแหน่งนะคะคิงดาบกับควีนดาบนะ มีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมมีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะแล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ได้เจอหรือยัง เป็นไปได้เหมือนกันว่าการได้เจอคนคนนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุน้ำแบบไม่ได้เปิดรับเรื่องความรักสักเท่าไหร่ อยู่ในจุดที่ค่อนข้างมีกำแพงเรื่องความรักพอสมควร แต่เหมือนคุณน่ะใจอ่อนให้คนคนนี้นะ ใช่ชาวธาตุน้ำจริงๆคุณมีกำแพงเรื่องความรักแต่คุณจะใจอ่อนให้คนนี้ จากภาพออมว่าเป็นคนใหม่ แต่ในเวลาที่เจอกันอย่างที่บอกอะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่โสด นะคะเป็นไปได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่โสด นะคะออมมองว่าเป็นไปได้เป็นคนใหม่ค่ะเป็นไปได้นะเพราะว่าจังหวะนั้นชาวธาตุน้ำดูจะตั้งแง่มีกำแพงอะแล้วคุณจะใจอ่อนให้กับคนเนี้ย นะคะ คนคนนี้ทำให้คุณใจอ่อนได้ เพราะฉะนั้นขอดูหน่อยนะคะว่า สถานการณ์ในช่วงแรกๆที่พวกคุณเจอกันนะคะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคำถามนี้มันจะช่วยตอบโจทย์คนที่ลุ้นว่าเป็นไปได้ไหมว่าเป็นคนที่มีอยู่ตอนนี้นะคะถ้าสถานการณ์ในช่วงแรกๆที่เจอกันตรงก็เป็นไปได้อาจจะเป็นคนที่มีอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดคุณโสดสนิทเลยน่าจะเป็นคนใหม่นะคะที่จะได้เจอกันในช่วงที่ชาวธาตุน้ำนั้น มีกำแพงเรื่องความรักนะคะอ่ะเราไปดูกันนะคะว่าช่วงที่พวกคุณเจอกันตอนนั้นเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นแฟนกับชาวธาตุน้ำในเร็วๆนี้เนี่ย ช่วงที่เจอกันช่วงแรกๆนั้น สถานการณ์ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่ชาวกันเมถุนหรือวันพุธ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีกำแพงชัดเจนมากค่ะ คือเอาไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ที่เจอกันเนี่ยเป็นไปได้ว่า เป็นคนที่แบบไปมูเตลูมาก็ได้นะคะความสัมพันธ์นี้ไปขอมาไปมูเตลูมาอธิษฐานมานะคะหรือว่าไปเจอในสถานที่ที่มูเตลูเช่นอะไรอย่างสมมติคำชะโนดเงี้ยคนไปมูกันเยอะๆใช่ไหมเสาหลักเมืองเงี้ย นะคะ มีแนวโน้มเป็นรักทางไกลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถามว่าสถานการณ์ที่เจอกันในช่วงแรกเป็นยังไง ดูแบบปิดใจเรื่องความรักมาก ทิ้งระยะห่างเพราะอะไรเพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีภาระมีหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่หนักเหนื่อย เหนื่อยกับงานเหนื่อยกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบก็เลยไม่พร้อมเรื่องความรักเลยอะบรรยากาศช่วงแรกๆก็เลยจะดูแบบห่างๆเหินๆไม่เปิดใจ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ใช่ในลักษณะเจอกันในสถานที่ที่มีการมูเตลู นะคะ หรืออธิษฐานมา ร้องขอมาใช้กฎแรงดึงดูดมาเนี่ยเป็นไปได้ว่าเจอกันในสถานที่ที่แบบที่เรียนที่ทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะที่เรียนที่ทำงาน อ่ะทีนี้ มันก็เลยทำให้บรรยากาศแบบ ไม่เปิดใจอ่ะ เว้นระยะช่องว่างไม่เปิดใจมากๆนะคะ บรรยากาศช่วงแรกๆนะที่เจอกันนะไม่เปิดใจเว้นระยะ แต่อาจจะสามารถ เขาเรียกว่าเชื่อมโยงกันโดยมารยาทได้ค่ะอาจจะ คุยกันห่างๆแบบพอเป็นพิธีพอเป็นมารยาท บรรยากาศในช่วงแรกนะดูไม่เปิดใจเลย งั้นเราสปอยแล้วแบบนี้ถ้าเกิดเป็นแฟนกับคนคนนี้จะดีไหมคะ ตอนนี้หลายๆคนคงได้คำตอบแล้วนะว่าใช่คนที่อยู่ปัจจุบันนี้หรือเปล่าจากคำถามเมื่อกี้นะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนกับชาวธาตุน้ำในเร็วๆนี้เนี่ย ถ้าได้เป็นแฟนแล้วจะเป็นยังไงบ้างดีไหม ถ้าชาวธาตุน้ำได้เป็นแฟนกับคนคนนี้นะคะ จะดีไหมเป็นยังไงบ้าง มีไพ่ชาวกุมชาวพิจิกและชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ถ้าได้เป็นแฟน กรณีรักทางไกลอ่ะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องคิดมาก เพราะว่ามันห่างไกลกัน มันจะรู้สึกต้องใช้ความอดทนมากๆเลยกับการที่จะต้องเดินทางไปมาหาสู่กัน นะคะแล้วก็ ความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยความสัมพันธ์อาจจะต้องไปไปมาๆเพราะว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงตัวเลือกทางเลือกนะคะ มันเลยไม่สามารถผูกมัดอะไรกันได้อะแบบ เพราะว่าอะไรมันติดเรื่องคนเก่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่าต้องมีการเลิกลาหย่าร้างกับคนของตัวเองก่อนไหมนะคะมันก็เลยทำให้ออกแนวแบบต้องไปไปมาๆนะคะ การเป็นแฟนถ้าเป็นแฟนจะดีไหมอาจจะรู้สึกได้ถึงความผูกพัน ความเชื่อมโยงถึงกัน แต่ความสัมพันธ์เหมือนต้องใช้ความอดทนสูง และอย่างที่บอกมันเป็นรักทางเลือกหรือต้องเดินทาง นะคะความสัมพันธ์ที่ต้องไปไปมาๆความสัมพันธ์ที่มีคนเก่าป้วนเปี้ยน ถ้าได้เป็นแฟนกันจะดีไหม ถ้าได้เป็นแฟนกันจะดีไหม อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ support ดูแลช่วยเหลือกันนะคะแล้วก็สามารถที่จะไปกันได้เรื่อยๆแต่โดดเด่นรักทางไกลจริงๆอะ แต่เหมือนต้องห่างกันอะ ทำให้ไม่สามารถผูกมัดกันได้นะคะยังยืนยันนะ ทำให้ไม่สามารถผูกมัดกันได้อะมันทำได้แค่ไปเรื่อยๆ support ช่วยเหลือดูแลกันไป เติมเต็มความสุขให้กันไปแบบชิลๆแบบไม่คิดอะไรมากอะไรเงี้ยได้นะ เพราะฉะนั้นต่อให้ถ้าเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย มันก็ดีในเรื่องของความมั่นคงในเชิงการดูแลช่วยเหลือ support กัน นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะมีอนาคตได้แหละแต่มันผูกมัดกันลำบากด้วยระยะทางหรือเปล่าแค่นั้นเองนะเอาไม่แน่ใจว่าด้วยระยะทางไหมนะคะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะจะเป็นคนแบบเจ้าชู้เจ้าสำราญชอบอิสระ นะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อ่ะ มันคงมั่นคงแบบ ต้องปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะมีอิสระมันถึงได้ขึ้นไพ่ไนท์ไม้ไงคือมันนิ่งมันไม่นิ่งอ่ะมันต้องเดินทางไปไปมามาหรือความสัมพันธ์นี้ มีคนเจ้าชู้เจ้าสำราญแล้วมันต้องแบบเที่ยวไปเที่ยวมากับใครหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไง นะคะถ้ารักทางไกลก็คือเรื่องของเดินทางเลย อ่ะ งั้นถามค่ะเป็นไปได้ไหมว่าชาวธาตุน้ำกับคนคนนี้จะได้คบกันเป็นแฟนใน1ปีชาวธาตุน้ำกับคนคนนี้เป็นไปได้ไหมจะได้คบเป็นแฟนกันใน1ปีอุ๊ย ขอ ใบเดียวค่ะ ชาวธาตุน้ำกับคนคนนี้จะได้เป็นแฟนกันใน1ปีหรือไม่ขอใบเดียวเท่านั้นอุ๊ยมีโอกาสมีโอกาสกับคนนี้นะแต่บอกแล้วนะคะว่าความสัมพันธ์น่ะ มันอาจจะเป็นรักทางไกลที่ต้องไปไปมามาความสัมพันธ์ที่มีตัวจริงอยู่เราต้องเที่ยวไปเที่ยวมา ระหว่างสองความสัมพันธ์หรือ เป็นความสัมพันธ์ที่ อะไรนะ มีคนแบบเอ้ยยังติดเจ้าชู้เจ้าสำราญติดรักอิสระ นะคะเพราะฉะนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ใน1ปีนะคะเนาะจะได้คบกันเป็นแฟนโอเค จริงๆจะเป็นลัคนาราศีอะไรก็ได้นะคะยังไงออมก็ ฝากนะคะผลิตภัณฑ์สายมูออมใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วก็รักกันชอบกันฝากสนับสนุนอุดหนุนกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือจะกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือว่าปุ่มขอบคุณให้ออมก็ได้นะคะขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนหมอออมวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย